พระแก้วมรกตของไทยหรือของลาว จริงๆแล้วถ้าดูตามหลักฐานทางประวัติศาสตร์ที่ชัดเจน พระแก้วมรกต ถูกค้นพบครั้งแรกในจังหวัดเชียงราย แต่ถ้าจะอ้างตำนานซึ่งไม่อาจอ้างอิงเป็นหลักฐาน ทางประวัติศาสตร์ได้ ก็พบว่าพระแก้วมรกต ได้ปรากฏในหลายประเทศ อาทิ ลังกาทวีป กัมโพชศรีอโยธยา โยนาวิสัย ปมะละวิสัย และสุวรรณภูมิ แต่ตามหลักการที่ถูกต้อง ตำนานในแต่ละท้องถิ่น ย่อมไม่ยอมใช้ยืนยันเป็นหลักฐานที่ถูกต้องได้ เพราะแต่ละท้องถิ่นก็มักอ้างว่า ตนเป็นเจ้าของที่แท้จริง พระแก้วมรกตทั้งนั้น ตำนานประวัติพระแก้วมรกต ที่นักประวัติศาสตร์เชื่อกันว่า มีการแต่งเติมขึ้นมา ตำนานประวัติพระแก้วมรกตได้ถูกจารึกไว้บนแผ่นทองเหลือง ภายใต้วัดพระแก้วเชียงราย ทั้งภาษาไทยและภาษาอังกฤษดังนี้ เฉพาะภาษาไทย ตำนานรัตนพิมพ์วงศ์ กล่าวไว้เมื่อประมาณพุทธศักราช 300 ได้สร้างพระแก้วมรกต ถวายพระนาคเสนาเถระ ที่เมืองปาตลีบุตรและปัจจุบันเรียกว่าปัตตนะประเทศอินเดีย ต่อมาได้อัญเชิญไปไว้ที่เมืองลังกา หรือประเทศศรีลังกาในปัจจุบัน ในสมัยพระเจ้าอนุรัธามังช่อ หรือพระเจ้าอนุรุทธะ แห่งเมืองพุกาม ได้ส่งพระสมณทูตไปขอจากเจ้าเมืองลังกา ซึ่งถูกพวกทมิฬรุกราน จึงมอบพระแก้วมรกต และพระไตรปิฎกให้ แต่สำเภาที่บรรทุกพัดหลงไป เกิดอยู่ที่อ่าวเมืองกัมพูชา พระแก้วมรกต จึงตกเป็นของกัมพูชา และต่อมา ได้ถูกนำไปไว้ ที่เมืองอินทาปัตหรือนครวัด ต่อมาก็ไปประดิษฐานที่กรุงศรีอยุธยา และที่เมืองกำแพงเพชรตามลำดับ เมื่อประมาณพุทธศักราช 1933 พระเจ้ามหาพรหมเจ้าเมืองเชียงราย ได้ไปอัญเชิญพระแก้วมรกต มาจากเพชร และนำพระแก้วมรกต มาซ่อนไว้ที่เจดีย์วัดป่าเยียะเมืองเชียงราย ปัจจุบันคือวัดพระแก้วเชียงราย ด้วยการนำปูนปิดทับองค์พระแก้วมรกตไว้ จนกระทั่ง ปีพุทธศักราช 1977 อัศนิบาตหรือฟ้าผ่าเจดีย์ จึงให้ค้นพบพระแก้วมรกต ที่ถูกปูนปิดทับไว้ ปูนได้เริ่มกระเทาะออกแล้ว จึงพบว่าเป็นพระแก้วมรกตองค์เขียว ซึ่งต่อมาได้ถูกอัญเชิญไปไว้เมืองต่างๆเดิมพระแก้วมรกตเป็นของเมืองไหนกันแน่ พระแก้วมรกตถือกำเนิดที่อินเดีย ย้ายไปลังกา ต่อมาไปขึ้นฝั่งกัมพูชา ประดิษฐานที่นครวัด แล้วนครวัดก็เกิดอุทกภัย จนมีพระเถระ อัญเชิญพระแก้วมรกตจากกัมพูชา มายังอาณาจักรละโบ หรือเมืองลพบุรี เมืองหลวงเก่าก่อนที่พระเจ้าอู่ทอง จะย้ายราชธานี มาอย่างที่กรุงศรีอยุธยา แล้วก็พบกับพระแก้วมรกต ประดิษฐานอยู่กรุงศรีอยุธยาอยู่นาน เป็นพระพุทธรูปที่สำคัญนัก จนเมื่อมีพระญาติสนิทของกษัตริย์อยุธยา ทูลขอพระแก้วมรกตไป ประดิษฐานที่กำแพงเพชร โดยประดิษฐานที่วัดพระแก้วกำแพงเพชร ปัจจุบัน อยู่ในอุทยานประวัติศาสตร์กำแพงเพชร และในเวลาต่อมา พระเจ้ามหาพรหมเจ้าเมืองแห่งเชียงราย ที่ลี้ภัยสงครามกับเมือง ได้หนีไปอยู่กำแพงเพชร ได้ทูลขอพระแก้วมรกต จากพระเจ้ากำแพงเพชร มาประดิษฐานที่วัดพระแก้วเชียงราย และจากที่ยกประวัติมาคร่าวๆให้ฟังกัน ก็จะเห็นได้ว่าพระแก้วมรกต เดินทางไปทั่วได้เฉพาะในประเทศไทย ก็เคยประดิษฐานที่ลพบุรี อยุธยา กำแพงเพชร เชียงราย ลำปางและเชียงใหม่ ถ้าตามตำนานเป็นเรื่องจริง พระแก้วมรกตก็อยู่ในประเทศไทยมานมนานกว่าชาติใดๆในแถบนี้ แต่ถ้าจะเอาตามประวัติศาสตร์ที่ชัดเจน ที่ไม่อิงตำนานก็คือ พระแก้วมรกต เคยประดิษฐานที่วัดพระแก้วเชียงราย อยู่นานหลายปีเป็นที่ชัดเจน ซึ่งจังหวัดเชียงใหม่และจังหวัดเชียงราย ก็คืออาณาจักรล้านนาในอดีตซึ่งปัจจุบัน เราถือว่าทั้งสองจังหวัด ส่วนของประเทศไทยแล้ว ฉะนั้นพระแก้วมรกต เราก็ต้องถือว่า เป็นพระพุทธรูปของไทย ส่วนถ้าใครจะบอกว่าไทยไปชิงพระแก้วมรกตมาจากลาว ก็ต้องบอกเลยว่า อาณาจักรธนบุรีได้ไปชิงคืนมาจากอาณาจักรล้านช้างหรือลาว เพราะพระแก้วมรกต กำเนิดดั้งเดิมเป็นของอาณาจักรล้านนามาก่อน หรือจะพูดอีกแบบหนึ่งก็คือ ไทยเรานำพระแก้วมรกต กลับมาสู่ฝั่งอีกของแม่น้ำโขงเพราะประเทศลาวปัจจุบันอยู่คนละฝั่งโขง ซึ่งไม่ใช่ถิ่นฐานเดิมของพระแก้วอีกต่อไป การพูดว่าไทย ไปแย่งพระแก้วมาจากลาว จึงถูกแค่ครึ่งเดียว เพราะแท้จริงแล้วนั้นพระแก้วมรกตแต่เดิมไม่ใช่ของลาวแต่เดิมเป็นพระพุทธรูปของเมืองเชียงราย ซึ่งปัจจุบัน เชียงรายก็ได้เป็นส่วนหนึ่งของประเทศไทย เมื่อสมเด็จพระยามหากษัตริย์ศึก หรือรัชกาลที่หนึ่ง ได้ไปตีเวียงจันทร์จนชนะ จึงได้อัญเชิญพระแก้วมรกตพระแก้วขาวและพระบาง กลับมาถวายให้กับพระเจ้าตากสิน ซึ่งต่อมาไม่นานเมื่อสมเด็จพระยามหากษัตริย์ศึก ได้ทรงสถาปนากรุงรัตนโกสินทร์ และทรงครองราชย์เป็นรัชกาลที่หนึ่ง ก็ได้ส่งคืนพระบางคืนแก่อาณาจักรล้านช้างกลับไป เพราะถือว่าพระบาง เดิมเป็นของอาณาจักรล้านช้าง หรือประเทศลาวในปัจจุบัน แต่ที่ไม่ทรงคืนพระแก้วมรกต เพราะทรงถือว่าพระแก้วมรกตเดิมเป็นของอาณาจักรล้านนา ซึ่งอาณาจักรล้านนา ถือเป็นเมืองขึ้นของกรุงรัตนโกสินทร์ ซึ่งพระองค์ไปรบชนะ จึงอัญเชิญพระแก้วมรกตกลับมา ส่วนพระบางก็คือต้นกำเนิดชื่อเมืองหลวงพระบาง จริงๆถ้าไทยไม่คืนพระบางก็ทำได้ แต่เราก็ไม่ทำเพราะพระบางไม่ใช่ของไทยแต่ดั้งเดิม ทำไมลาวยังอ้างพระแก้วมรกตเป็นของลาว สาเหตุก็เพราะ ตอนที่พระแก้วมรกตได้ถูกอัญเชิญไปอยู่ที่ลาวนั้น เริ่มจากที่เมื่อพระเจ้าชัยเชษฐา แห่งล้านช้างซึ่งเป็นญาติกับราชวงศ์ล้านนา ได้เคยถูกอัญเชิญมาครองเมืองเชียงใหม่ จนเมื่อพระเจ้าชัยเชษฐา เสด็จกลับหลวงพระบาง ก็เชิญพระแก้วมรกตไปด้วย พร้อมกับพระพุทธสิหิงค์ และต่อมาทางเชียงใหม่ ได้ขอพระพุทธรูปทั้งสององค์ คืนจากอาณาจักรล้านช้าง แต่ทางอาณาจักรล้านช้างก็ได้คืนแต่พระพุทธสิหิงค์ กลับมาให้เมืองเชียงใหม่เท่านั้น แต่ยังยึดพระแก้วมรกตไว้ไม่ยอมคืน ซึ่งเมื่ออาณาจักรล้านช้าง ได้ย้ายเมืองหลวงจากเมืองเชียงคำ คือจังหวัดพะเยา มาอยู่ที่เมืองเวียงจันทร์ ก็ได้อัญเชิญพระแก้วมรกต ลงมาที่เวียงจันทร์ด้วย ความเดิมก่อนหน้าที่อาณาจักรล้านช้างจะได้พระแก้วมรกต ในปีพุทธศักราช 2088 อาณาจักรล้านนาได้มีกษัตริย์หญิงชื่อ พระนางจิรประภามหาเทวี ชื่อเดิมเป็นพระอัครมเหสี ในพระเมืองเกตเกล้า พระมหากษัตริย์ลำดับที่ 12 แห่งอาณาจักรล้านนา พระนางทรงสืบราชสมบัติ ต่อจากพระราชสวามี ซึ่งในรัชกาลของพระนางจิรประภามหาเทวี หัวเมืองฝ่ายเหนือเกิดการระส่ำระสาย เนื่องจากบ้านเมืองเกิดการแย่งอำนาจ ระหว่างขุนนางกับเจ้านาย บ้านเมืองอ่อนแอ มีศึกสงครามขนาบทางทิศเหนือและใต้ ทั้งกองทัพพม่าและอยุธยา ซึ่งตรงกับรัชสมัย สมเด็จพระชัยราชาธิราช แห่งกรุงศรีอยุธยา ที่ยกทัพมาถึงเชียงใหม่ พระนางเจรประภามหาเทวี ทรงปกครองบ้านเมืองเพียงแค่เพียงปีเศษ ก็ได้สละราชบัลลังก์ แก่สมเด็จพระเจ้าชัยเชษฐาธิราช พระราชนัดดา ซึ่งเป็นพระราชโอรสของกษัตริย์โพธิสารราชแห่งอาณาจักรล้านช้าง เมื่ออาณาจักรล้านนา ได้ไปอัญเชิญจากเจ้าชัยเชษฐวังโส พระโอรสของพระเจ้าโพธิสาร ไปครองนครล้านนา เมื่อปี 2089 แล้ว ต่อมาพระเจ้าโพธิสาร กษัตริย์ล้านช้างได้เสด็จสวรรคต ในปี 2090 พระโอรสทั้งหลายต่างแย่งชิงราชสมบัติกัน จนอาณาจักรล้านช้าง ได้แตกเป็นสองฝ่าย คืออาณาจักรฝ่ายเหนือและฝ่ายใต้ พระเจ้าชัยเทศโธแห่งล้านนา จึงยกทัพจากล้านนา กลับมาตีกรุงล้านช้าง และได้อัญเชิญพระแก้วมรกตที่ประดิษฐาน อยู่ที่วัดบุพารามเชียงใหม่ รวมทั้งพระพุทธสิหิงค์ และพระแก้วขาวไปด้วย และเมื่อเสด็จถึงล้านช้าง ทรงยึดราชสมบัติจากเจ้าครองนครทั้งสองได้ พระชัยเชษฐาจึงทรงครองนครทั้งสองเอง ซึ่งเรียกว่า กรุงศรีสัตนาคนหุต พระองค์จึงขึ้นของราชสมบัติ นับเป็นมหาราชองค์ที่สองของลาว ที่ทรงพระปรีชาสามารถ ทรงพระนามว่า พระเจ้าชัยเชษฐาธิราช สาเหตุที่คนลาวยังยึดว่าพระแก้วมรกตเป็นของลาว เพราะตอนที่พระแก้วมรกตถูกนำไปฝั่งลาวโดยพระชัยเชษฐา ได้นำไปโดยสันติ ไม่ได้แย่งชิงไป คนลาวจึงถือว่า พระแก้วได้มาเป็นของคนลาวแล้ว เพราะอาณาจักรล้านนา อาณาจักรล้านช้าง ได้เคยรวมกันเป็นอาณาจักรเดียวกัน โดยใช้ชื่อใหม่ในตอนนั้นว่า กรุงศรีสัตนาคนหุต คนลาวจึงถือว่าเป็นความชอบธรรม ที่พระแก้วมรกตได้เป็นของคนลาวไปแล้ว แต่ภายหลังเจ้าเมืองเชียงใหม่ ได้เคยขอพระแก้วมรกตคืน แต่ทางลาวไม่ยอมคืนให้ ส่วนตอนที่พระแก้วมรกตกลับมาอยู่ที่ไทย คนลาวถือว่า เพราะพระแก้วมรกตได้ถูกแย่งชิงจากอาณาจักรธนบุรี เพราะเวียงจันทร์แพ้สงคราม แก่สมเด็จเจ้าพระยามหากษัตริย์ศึก คนลาวจึงไม่ยอมรับ ว่าพระแก้วมรกตเป็นของไทยมาจนบัดนี้ เพราะถือว่าถูกแย่งชิงไป สรุปความง่ายๆ ว่าพระแก้วมรกตกำเนิดขึ้นบนแผ่นดินไทย ในอาณาจักรล้านนา ในเมืองเชียงราย หรือจังหวัดเชียงรายในปัจจุบัน ดังนั้นบรรพบุรุษคนเชียงราย คือเจ้าของพระแก้วมรกตแต่ดั้งเดิม แต่ต่อมาเจ้าลาว ได้อัญเชิญพระแก้วมรกตไปอยู่ที่ฝั่งลาว แล้วรัชกาลที่หนึ่งได้ไปรบชนะอาณาจักรเวียงจันทร์ ก็เลยอัญเชิญพระแก้วมรกตกลับมาฝั่งไทยตามเดิม